เอาสวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีเจ้า
ยังอยู่กันเหรอ
ยังอยู่กันเจ้า
นึกว่าวันนี้จะไป กับท่านนายกอ่ะ
อ๋อ ไม่ค่ะ ยังอยู่กับ
เหรอ
ท่านทักษิณอยู่
ไปกินข้าวกัน
ได้ค่ะเป็นไงบ้างคะตื่นเช้ามาวันนี้
กินข้าวกัน ก็
ได้
ดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
ดีขึ้นเยอะ
อบ เมื่อวาน
หลังนี่หายหายหายหรือยังคะ
ดีขึ้นไหมคะวันนี้
ต้องพ่นสเปรย์ตลอด
ค่ะ
สเปรย์ที่มัน แก้ปวดแก้
อ๋อ
งานเลี้ยงเมื่อวานเป็นไงบ้างคะอาหารลำค่ะ
เอาอาหารหลากหลายลำ
ค่ะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าจะชื่นมื่นเพื่อนคนมากกว่าเห็นมากันเยอะเลย
ได้
อ๋อก็นั่น ตัว17 ปีเจอคนเก่าคนแก่บ้างก็ดีใจ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ได้นายกได้ขอคำปรึกษาอะไรท่านทักษิณบ้างไหมคะเรื่องงานเรื่องการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่หรอกครับเพราะว่า ท่านมามีเวลาน้อยแล้วท่านไปประชุมต่อนั่นนะ
ภารกิจแน่เห็นภารกิจเยอะมากแน่นมากเลยที่เชียงใหม่
โอ้ ไปประชุมต่อเรื่องไฟป่านี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยบอกท่านว่ายังไงอย่าประชุมเกินเที่ยงคืนนะเดี๋ยวเขาขอโอที
<laughs> ขอบคุณค่ะ